ทำไมอ่ะโหลฮะ มาเดินไปส่งป่ะ เดินไปส่ง เดินไปส่ง อันน่ะอันน่ะ อ่าอ่า แล้วเดินไปส่งอ่ะฮะ อันเนี้ยอะไรวะเอ้ย อะไรวะอะไรวะอึ๊บ อะไรวะ หืมดูตาดิ พ่อครับ เดี๋ยวครับ พ่อครับ พ่อครับ โอ้ พ่อครับ ไป ไปเข้าบ้าน เย็นละ เออ ขึ้นไป เดี๋ยวค่อยขึ้น กินข้าวก่อนนะ อืม ขึ้นไปอีก